อ่ะ มาอีกคู่เลยแล้วกันนะครับ โอเค เอาละครับ ในมือของผมนี่คือ New Balance นะครับ เพื่อนๆครับ เขาส่งมาให้นะ ก็ เปิดกล่องเลยแล้วกันนะครับ New Balance นะครับ มี มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่กล่องของ New Balance เนี่ย เพื่อนๆ คือเขาจะไม่เขียนชื่อรุ่น เขาจะใส่รหัสเว้ย ลองไปดูนะ ใครมีรองเท้า New Balance นะ ลองไปดู เขาจะใส่รหัส แล้วดูคู่นี้ เนี่ยตรงชื่อรุ่นมันคือตรงนี้ฮะ ไอเนี่ยตรงเนี้ย นี่ แล้วเวลา เวลาเรา เอ่อวางเรียงกล่องรองเท้าครับ เราปกติแล้วเนี่ยผมก็จะวางแบบเอาด้านนี้ออกมานะ แล้วก็จะดูว่า เอ้ย มันชื่อรุ่นอะไรใช่ไหม อันเนี้ย อาร์ ซี วี อาร์ ซี วี อาร์ วาย เอส ซี หนึ่ง ทำไมพี่ไม่เขียนชื่อลองรุ่นลงไปในนี้ล่ะครับ เพื่อนๆลองไปดูนะ ไปสังเกตดูนะ กล่อง New Balance นะเขาจะแปะตรงเนี้ย คือเขาจะไม่เขียนชื่อรุ่นนะว่าเป็นแบบ อ่ะ เอส ซี Elite เอ่อ เอส ซี Trainer อะไรไม่ จะเขียนเป็นรหัสอย่างนี้นะครับ เราก็ต้อง จินตนาการนะครับว่ามันคือรุ่นอะไร โอเค พลาดมาเยอะ อ่ะ ส่งอะไรมานะครับ มาดูกันหน่อย กล่องเล็ก กล่องเล็ก ถ้า ถ้ากล่องเล็กแบบนี้จะเหมือน Pulse หรือเปล่า Pulse ก็เป็นกล่องเล็กนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ จริงๆผมเปิดดูแล้วแหละ มันเป็นรองเท้าแตะครับ รองเท้า Recovery นะครับ นี่คือ Recovery รองเท้าที่เอาไว้ใส่ใน ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆซ้อมมาเหนื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ใส่คู่นี้ในการ Recovery ในวันถัดมาก็ได้นะครับ โอเค ดูสิ รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ สีขาวครีมสวยใช่นะนะครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรมากมายเลยคู่นี้นะครับ ใช้ FreshFoam นะฮะ นี่เขียนไว้เลยใช้ FreshFoam นะครับ FreshFoam ก็เป็นรองเท้าในตระกูลนุ่มๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูสังเกตตัว outsole นะครับ outsole นี่มันคล้ายๆกับ FreshFoam More รุ่นที่ห้าที่ผมรีวิวไปเลยนะ นี่ New Balance FreshFoam RCVRY Recovery ราคาเท่าไหร่ ขอดูหน่อย ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ คู่นี้ผมใส่ สิบ ยู เอส เก้าจุดห้า ยู เค เช่นเดิมนะครับ โอ้ มีตัว N ใหญ่ด้วยดีไซน์ของมัน นี่มีตัว N ตรงนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่เลยดีกว่า คือ ที่มาแกะกล่องก่อนเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำเลอะ นะครับเพื่อนๆ นะ N ตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ เราพวกช่างน้ำชอบชั่งน้ำหนักแป๊บนึงนะ เอาที่ชั่งน้ำหนักมาก่อน โอ้ ตึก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 น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ สิบ ยู เอส รองเท้าแตะ สองร้อยสามสิบสี่ กรัม สองร้อยสามสิบสี่ กรัมนะครับ ข้อมูลอื่นๆก็ยังไม่มีนะครับ ความหนาความ หนาของส้นเท้าความหนาของหน้าเท้าเท่าไหร่ไม่มี นะครับ แต่เป็นยางทั้งหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ยดูแล้วจะใส่สบายอะแต่นี่ใส่ขับรถน่าจะลำบากนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวต้องไปลอง รีวิวกันสักหน่อยนะครับ รองเท้าแตะ ว่าเจ้าตัว Recovery Run รองเท้าที่ใส่ในวัน Recovery ใส่ลำลองแบบนี้ของ New Balance จะเป็นยังไงบ้าง แล้วมันใส่วิ่งได้ไหมอ่ะ ก็น่าจะได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปลองแล้ว เดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง